ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินกับบริวารทั้งหลายนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
กลับครับขอเชิญคุณสุรารัตน์ ทองทัพนะครับ เชิญครับและขอเชิญท่าน คุณแม่เทพสมมั่น คุณตะวันตลอดไทยสงฆ์ ท่านที่มีป้ายชื่อด้านหน้าขอเชิญเลยครับ ขอเชิญออกมามาเลยครับออกมาเลยครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้มีเกียรติแถวหน้าท่านนายอำเภอท่านนายกท่านผู้กำกับก่อนครับเหลือจากนั้นผมจะให้เขาแถว เป็นแถวต่อหนึ่งสองนะครับตอนให้ท่านผู้มีเกียรติได้ถวายก่อนครับ เหลือจากหันพี่น้องเขาแถวกันมาบัดทีนี้ ลุกยืนเลยครับ ฟังนั่นคือการไปตั้งแถวฟังนั่นครับย่างเขามาข้อห้อมเป็นแถวตอนเรียงสองเวลาออกท่านที่อยู่ด้านซ้ายออกซ้ายท่านที่ด้านขวาออกขวาซึ่งจะไม่ชนกันนะครับเพื่อความเป็นระเบียบครับ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวผมจะยืนขั้นให้นะครับ ให้อยู่ท่าน เอาซาซาก่อนครับซาซาก็ได้ครับช้าๆก่อนครับ ท่านรองผู้กำกับก็ออกซ้ายมือไปเลยนะครับ คุณนายผู้กำกับครับ เออจะเป็นสองสองแถวนะครับ ท่านพันตำรวจตรีสมพงษ์อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นจราจรให้ผมด้วย ฟังไปด้วยครับ เขาแถวไปนั่งฟังไปนั่นนะครับฟังเลขสีออกนี่ละ หนึ่ง เลขหน้าเด้อครับเลขหน้านี่บ่ให้สามโตให้สี่โตเด้ สอง ห้าแปด หก เลขหน้าผมให้สี่ตัวนะครับเลขสามตัวหลัง ห้าแปดเก้า ฟังอีกครั้งหนึ่งครับสองล้าน ห้าแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทสาธุ ยัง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 ยอดยังไม่นิ่ง ลอดสายท่านศรัทธาจากพี่จากน้องแม่ออกแม่ตนผู้ที่มีจิตเป็นสายท่านผู้ที่มีใจเป็นศรัทธาร่วมห่วมอนุโมทนาสาธุการนะครับกับการตัดสินทนิขอเชิญคุณมงคลชัยพิทักษ์ครับเตรียมครับ เออผู้นั้นก็ออกทางพุ่นได้เด้อแม่เด้อคือเขาหลายแถวแท้ คันเขาหลายแถวสิมาโจกตากันเองค่อยๆช้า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 ภาพออกมาจะสวยนะครับเพราะว่าช่างภาพผู้สื่อข่าวของเรากำลังทำภาพอยู่ อัมปนีขอขอเป็นแถวเดียวได้ปะครับ ด้านนี้ขอบคุณมากเป็นระเบียบมาก ด้านด้านท่านนี้สวยมาก เอาแถวเดียวได้ครับ ภาพจะไม่สวยครับบนอย่างดอก เพราะก็ถือว่าเป็นภาพ อลังการงานมหากุศลเทื่อนี้ครับ อ่ะมาที่นี่ท่านใดมีความประสงค์จะร่วมร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาต่อยอดนะครับ ใส่ได้กับคุณมงคลชัยพิทักษ์ท่านนายอำเภอทุ่งศรีอุดมท่านจ่าอากาศเอกวิทมนชัยมงคลต่อยอดอีก หนึ่งพัน บาทสาธุขอให้ท่านนายอำเภอเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการต่อไปครับสาธุสาธุ คุณแม่สุดารักษ์ทองทัพก็ หนึ่งพัน บาท อ่านลูกสาวผู้จบผู้งามเพิ่งกับต่อยอดอีกเบิ่งก่อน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 เท่าไหร่นอนนอเท่าไหร่นอนนอ เปลี่ยนไหมแบ่งเขียวเขียวมันบ่งามวะเออนั่นแหละกระเป๋าเพิ่นหลายอยู่ หนึ่งพัน บาทด้วยสองอ่ะหนึ่งพัน บาทเท่ากับคุณแม่เอา สองพัน สองพัน พวกเราโอ้สองพันสาธุ เป็นผู้จบผู้งามงามกับบ่งามแต่หนาศรัทธาเจ้าแห่งใหญ่หลายสาธุอนุโมทนาบุญนำไม่ไหลครับ เอาทั้งปุ่นเอาไปทั้งปุ่นเด้อบันเทอท่านใดจะมีความประสงค์ต่อยอดครับท่านใดก็เอาขอให้เป็นเงินครับเพิ่นจะมาเงินคำนี้ไกลเจ้าเป็นงัวเขาอยู่ในป่าเดถามดีเขาก็ให้ถามให้ก็เลยส้นผู้เล็กผู้หน่อยตามเหือตามแห้งตามแรงสาธามจึงได้มาถึงคำว่า จัตุปัจจะโอ้ต่อยอดบอกคุณแม่ซื้ออย่างล่ะครับซื้อแดงเนาะเออเศร้าบาทเอามาอีกก็ได้เด้อเออสาธุ จะมาเงินเฮาหน่อยมาห้อมกันให้เป็นหมูเดหันพันกอดเกี่ยวเป็นปุ่มใหญ่เองผู้เล็กผู้หน่อยเอามาครับคุณมงคลชัยพิทักษ์ถือไปให้ทัวเด้อคือผู้เดียวละบาทนี่พี่น้องเขาต้องสองสามหน่อยคนอยู่นี่นี่ เอาซาซาเลยนะคุณแม่เด้อ คุณแม่ซื้อจังไดล่ะครับ คุณแม่ปัญญา กัญญาปรัชใจมาจากไสนอครับ อุบลราชธานีอีกห้าร้อยบาทก็สาธุอนุโมทนาบุญน้ำไหลครับ นั่นศรัทธากำลังเลือดซะเอาคุณหน่อยเป็นทักพุ่นเด้อ ไปฟังพุ่นให้ทั่วให้ถึงพี่น้องบรรเทามือนี้ล้วนแต่มีจิตใจอันสูงส่งนะครับไผก็อยากมาเฮ็ดบุญบุญนั่นเป็นตัวจังไดหนอมิแต่ผู้อยากหาแต่หนอเมื่อพักกันมาหาบุญไปเบิดละบ่ผู้ขาสิหายังต่อไป บุญคืออย่างครับคือความสุข นะครับเฮ็ดแล้วเกิดความสนุกสุขสบายใจแล้วก็บ่มีโรคมีภัยนั่นละ สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ พี่น้องมาเฮ็ดบุญศีลกินท่ามื้อนี้ครับก็คือจังจระเข้หรือพญาเศรษฐีนั่นล่ะก็ขอให้พี่น้องบรรเทาเป็นเศรษฐีมีมังกันถ่วนนาพี่น้องมาเฮ็ดบุญกฐินกับเต่าแต่มีธงเต่าเนาะก็ขอให้พี่น้องไปทางใดมีสติปัญญาอันเฉลียวฉลาดค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปอย่างมีสตินะครับบ่ปรับดำรงชีพบ่ประมาทชีวิตนั้นจะ ยืนยาวหมั่นพันปีขามลวงท่านจะมีอายุมั่นขวัญยืนคือจังไดโนเสาร์เต่าสองร้อยปีหันละ บ่เอาหลายนะเอาจังร้อยปีกับพ่อนะแม่เนาะ เออสาธุเป็นอย่างจังมีอายุมั่นครับอายุมั่นขวัญยืนย้อนพลาอานิสงส์ที่เฮาเฮ็ดค่อยได้ ค่อยเป็นลักษณะนี้แหละนะครับ ก็สาธุเด้อเฮ็ดบุญมื้อนี้ก็ขอให้ไปหอดไปถึงผู้ที่ล่วงลับดับหายผู้ที่ตายไปแล้วข้าวกี่บ่มีมือสิตามคืน ให้เพิ่นไปสัมปได้พบข้างหน้าผู้อยู่ก็ขอให้มีชัยผู้ไปทางอื่นทางไกลไปสวรรค์ชั้นฟ้าก็ขอให้เพิ่นมีโศกผู้อยู่รวมทั้งโลกก็อย่าสิมีอันตรายโพดภัยทั้งใดอย่าได้มาไกลอย่าได้มาบังเบียดให้พี่น้องประสบสุขประสบสุขแต่ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างสมมโนรสนะครับก็สาธุสาธุ เออออกมาผีเลยครับบัดนี้โอ้เบอร์ดูภาพแล้วสวยครับบัดเนี่ยหากว่าตัว เห็ดหยังก็สร้างนะครับขันความมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นการบ่งบอกถึงความสมานสามัคคีตัวเบิ้งก็งามไปหมดนะครับว่าที่เป็นเทพธิดาหรือเทพบุตรอยู่นี่นะครับล้วนแต่เพิ่นเป็นผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์อันผุดผ่องจึงแต่มาเหตุบุญได้ ขันบ่มีบุญผู้ขาว่าสองสามเถื่อได้คำนี่นะครับล้วนและอยู่นี่นี่ผู้ขาก็เป็นบุคคลที่มีบุญผู้หนึ่งพี่น้องอยู่นี่ก็มีบุญกันหมดทุกคน ฉะนั้นนะครับพยายามสะสมซึ่งบุญไปเรื่อยๆนะครับเป็นจังวาปุญญานิ ปรโลกัสมิงปฏิฐาหนติปานินัง โอ้ยเป็นจังบุญ ผู้ขาบลมรับดับหายบ่ได้ตายเสียจากไปลูกเต่าเหล่าล้านเพิ่นว่าเกือบตายที่ล่ะไปอยู่โรงพยาบาลสี่ห้ามื้อเพิ่นว่าเป็นจังบุญนี่แหละก็ยังบ่ฮอดบุญฉะนั้นนะครับอย่าสิลืมเพิ่นว่าอย่าสิไล่ลืมถิ่มพระกระโดนต้นเก่าอย่าสิละโคตรเสือไปย่อย่องแต่ผู้อื่นดีคอยกันทนุถนอมบำรุงพระพุทธศาสนา วัดว่าอารามก็เฮาสิเจริญหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมต่อไปนะครับ ประกาศข่าวให้พี่น้องจังหวัดเลยแน่เพิ่นว่าให้ประกาศให้แน่ วันที่แปดที่เก้านี้ไปเอาบุญนำกันอีกเด้อเพิ่นว่า อีหยังอำเภอไหนก็อำเภอภูกระดึงบ่ ปีนี้ใครมันภูขาไปนี่ สิพามวนอยู่ดอก <laughs> มันคือบุญหลายแต่ไหนจะสิไปมองใด การรับเชิญอยู่บ้านเป็นตับอยู่เย็นเนี่ย กินบันไดไทยพันออกอยู่ อ่าถ้าหมดนะครับท่านต่อไปก็มาต่อถ่ายกันเด้อ ท่านนี่ก็ยังหลายอยู่นี่ละ บุญกะมาพลากะทรงไหน คุณแม่ผู้ขามาแต่บ้านไหนล่ะครับ บ้านน้องแว้งบ่ เขี่ยวหมากแดงดีน้อ อุ้ยเป็นตาหักตัวล่ะหาคนเขี่ยวหมากว่ามีได้เสมอเนี่ยเป็นว่าหมากและผู้ของสู่กันเขี่ยวเขาและน้ำของสู่กันกิน ไปทั้งผุ่นกินปลามาพี่กินเขาว่าวมวนส้นหัวซึ่งกันและกันนี่ละ ความสุขทั้งจิตทั้งใจ เห็ดหยังกับมวลเห็ดหยังกับของแก้วพร้อมเพียงเฮียหน้ากันนะครับเปิ้นจังว่าสามัคคีคือพลังช่วยสร้างสรรค์ สามัคคีต้องสามารถบังเกิดผล สามัคคีต้องเชิดชูวัดบ้านของตน สามัคคีต้องรอดพ้นจากภัยพาน ของคุณทานตะวันตลอดไทยสงฆ์นี่ผมเห็นในต้นเพิ่นบอกว่าเจ็ดหมื่นกับห้าพันได้เนาะเออสาธุอนุโมทนาบุญน้ำไม่ไหลครับ แล้วก็ครอบครัว คุณแม่ เทียบสมมันวหันเนี่ยก็ สองหมื่นกับเท่าไหร่ลืมแล้วคือกันพี่น้องทัดได้คิดได้ไทยเอกซื้ออรดเลขมันนี่บอกอย่างเดียวละ คุณแม่อายุจักปีแล้วครับคุณแม่ สิเก้าสิบ ผู้ขากสิถามแล้วผู้กันแล้วอยู่ได้จังได สิเก้าสิบแล้ว เหตุจังไดถ้าเฮาจะสิอยู่ได้คือเพิ่น คนมีบุญได้เนี่ย คันไม่มีบุญเนี่ยโอ้ยระเบิดบุญแล้วสิเอาหนาไว้ใส่ ฉะนั้นเหตุบุญต่อไปเด้อแม่เด้อ นี่ละเขาเอิ่นว่าบุญนำผ้าผลานำสง อยู่เป็นหมโพใบใหญ่หมไส้ใบหนาลูกเต่าเหล่าล้านผู้เกิดมือว่านขั้นเป็นมือเศร้าเขาจะได้เพึงผ้าอาศัยใบบุญน้ำกษา ถูกเอาคือบ่จกออกมาหลังเงินมาที่นี่ คือสาธุซื่อๆ <laughs> ต่อยอดครับท่านใด แต่ต่อยอดครับยกมือสายไฟได้ครับคุณมงคลชัยพิทักษ์ถือถาอยู่นี่ครับขออนุโมทนาบุญกับพี่ก็น้อง มีไหมครับแต่ต่อยอดอีกบอกเด้อ เดี๋ยวท่านจะหมดโอกาสเสียใจเด้ว่าโอ้ยเป็นจะมันเสียดายคัก บ่ท่านมูท่านพวกเดี๋ยวจะว่านะครับ ขอขอบคุณท่านสารวัตรสมพงศ์นะครับเป็นข้าราชการตำรวจต้นแบบคักๆว้าวผู้ขาคือประทับใจแต่คือนี่แหละมันต้องอย่างนี้เนาะก็เอิ่นมาทำเพื่อประชาชนอีหลีนะครับ เป็นบุญเด อย่าให้เบิดบุญเด ฉะนั้นนะครับเรามาสั่งสมขึ้น ซึ่งบุญเนี่ยนะครับไผไผก็อยากแสวงหาแต่บุญนะครับบ้านเฮาก็โชคดีเดมีผู้กำกับกระไทกันเองท่านรองผู้กำกับพันตำรวจโทชาตรี พูดกับคนบ้านเฮา เว่าง่ายใส่ของเออมันจะอยู่น้ำกันนาสีมันจังบ่มวนส่วนหัวพี่น้องอบอุ่นตัวหลังเห็นมีข้าราชการมีเจ้าหน้าที่นายอำเภอกับนายอำเภอบ้านห้วยโลกมันนี่โว้ยจะมันขักถือใจท่านนายกขัก ตั้งสี่นั้นบ้านเมืองมันจะเป็นจะเจริญเนาะ หันทั้งอื่นมาแป๊บแป๊บถ่ายใหญ่นี้ เห็นยังว่าท่านจ่อยผัดวันนะครับนี่ถือว่าบุญมาผลาทรงกับพี่น้องชาวอำเภอน่าจะรวยได้นอกเหนือจากนั้นเขาก็ได้ทีเพิงบุญญาบารมีมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุชีพภาวนาภิวัฒน์ประมุขประธานเป็นถือว่าเป็นพระมหาเถระ ที่มีเมตตาจิตอันสูงส่ง เป็นอย่างจะวางสั่นครับสถานที่บนใดมีปัญหามามาหาหลวงพ่อหลวงพ่อมีแต่ให้กับให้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 ได้เงินได้สองล้านมื้อนี้ยังบ่ทันพ่อเนี่ยครับเพราะตอนนี้กำลังต่อเติมเสริมแต่งโรงพยาบาลนาจะหลวย นะครับตึก โอ พี ดี พี่น้องไปบริการคนไข้เจ็บเป็นเอ็นอุ่นผู้เล็กผู้หน่อยเนาะ หลวงพ่อท่านทำให้ แต่ก่อนนี่เป็นอาคารไตเทียม อาคารไตเทียมก็เรียบร้อยแล้ว เห็นว่าบอกของสี่ก็จะสิพากันเป็นเบาหวานได้เด้อเดี๋ยวจะไปหา ไปฟอกไตอีกละให้มีอายุมาขอนยืนครับนอกเหนือจากอาคารไตเทียมเพิ่นก็มาสร้างอาคารทันตกรรมหมองถอนแขวถอนฟันกันหลวงพ่อเป็นผู้เฮ็ดให้คักคัก จากหันนะครับก็จะมี อารมณ์ อีก อาคารที่พักอาคารสงฆ์ ตึก ตึกสงฆ์อาพาธ หลวงพ่อเฮ็ดให้ก้อนหมู่ตัวนั้นตอนนี้ลำดับที่สี่นี่กำลัง ตั้งแต่ต่อเติมเสริมแต่งระเบียงข่างว่าจะเป็น อี อาร์ โอ พี ดี นะครับหรือว่าตึกอุบัติเหตุ กับหม่องตรวจคนไข้ขั้นต้นหลวงพ่อท่านมีแต่ให้กับให้ ฉะนั้นพี่น้องมาเฮ็ดบุญมื้อนี้ได้บุญหลายคือกันเพราะว่าหลวงพ่อเรามีพลาอานิสงส์อันสูงส่ง นะครับเฮ็ดจังไหนจังสิได้คือหลวงพ่อ ได้ทั้งเสียวเล็บนึงก็ถือว่าบุญหัวเฮา นะครับทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับพี่น้องไม่เฮ็ดบุญมื้อนี้ท่าน ถือว่าเป็นผู้มีจิตใจอันสูงส่ง บ้านเมืองเฮาขันมีผู้นำตั้งเสีย ว่าจะเป็นทั้งท่านอำเภอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเฮาผมว่าบ้านเฮาสิเจริญรุ่งเรืองที่สุด ดูคนให้ดูที่การกระทำ ดูผู้นำให้ดูที่การเสียสละ เสียสละผืนแผ่นดินถิ่นกำเนิดเสียสละเพื่อเทิดชาติศาสนาเสียสละเพื่อองค์กษัตริย์เสียสละเพื่อประชาธิปไตยเสียสละเพื่อคนจนกุศลล้ำเสียสละเพื่อไม่ทำสิ่งเลวไหล เสียสละเพื่อปวงชนสุขร่ำไป เสียสละเพื่อชาติไทยพัฒนาไผเสียบ่อยากเห็นบ้านเมืองเจ้าของเจริญหุ่งเฮืองเนาะไปมหันมอนนี่โอ้ย เมียแต่ขี่มือขี่ตีนของหลวงพ่อเฮาได้ ก็ภูมิอกภูมิใจตัว ลูกเต่าหลานบ่เฮาเกิดมาทีหลังก็จะได้เห็นเออไผนอเห็ดเขาก็จะถามข่าวหานะครับนี่คือพระอานิสงส์ นี่คือบารมีของหลวงพ่อนี่คือ ไทเฮาทั้งหลายเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนะครับเพิ่นมีแต่เมตตาอย่างเดียวเนี่ย หลวงพ่อเพิ่นมีเมตตาธรรมอันสูงส่งนะครับ มีอย่างบ่ครับอันนี้อ้าวมามาอีกบ่กี่ท่านมามามาถวายครับ ต่อยอด ท่านที่มีบาตรครับ คุณสุดารักษ์ครับมาครับที่มีบาตรคุณต๋อมคุณต๋อมเอาบาตรมาเลยครับไปถวายเลยครับอาทิตย์ที่มีบาตรครับคุณแม่ครับเชิญครับเจ้าภาพครับ ที่มีบาตร เออเอาบาตรไปถวายเด้อ ท่านผอ.โรงเรียนบ้านป่าพ่อเชิญครับ ตั้งเรื่องกันทั้งหนาคือเก่าหันละเดี๋ยวถาเพิ่นถวายผ้ากฐินแล้วสักวัน อันผู้ขาเว่าก็หาว่าผู้ขาจม นี่จะมันจมตั้งแต่หกโมงเช้าคนนะจะมันจมยักษ์จมถักจมแหน่จมตัวคนมาให้จม คันว่าจมบ่เบาก็หาว่าปากเกือกอีกแล้วเนาะแม่เนาะ จักสิมาจังใดคนเฮาบ่มีแนวพอดีจักอย่าง สำบายดีครับ